สวยมากผลงานเด้อจ้ะพี่น้องจ้าเนาะบ่ต้อมเนาะปุ่นนะ
จ้าจ้า
ถ้าเอาตะกร้ามาใส่กันอาจจะเป็นสองตะกร้าเนาะ
จ้า
โอ้ยงามบักคักจ้ะ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนล แหน่เด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหือนำเด้อจ้า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าสุขุมสุคนจ้าได้ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศจ้า เป็นจ้าพี่น้อง บ่าวต้อม
สวัสดีครับช่องอยู่ในช่องบ่าวต้อมวันนี้ Channel เช่นเคยพี่น้อง ช่วยติดตามเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้เราทั้งสองคนด้วยนะครับพี่น้องทางเพจ Facebook ที่ชื่อว่าบ่าวต้อมวันนิว Channel ทาง TikTok ชื่อเดียวกันเลยครับสามช่องทางชื่อเดียวกันหมดเลยเข้าไปติดตามรับชมได้เลยพี่น้องมีของสวยๆงามๆจ้า
ไปจ้าไปขุดกันเลยจ้าพี่น้องจ้า
วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน สิบ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พี่น้อง ก็ยังเหมือนเดิมขุดเห็ด แต่ก็ ปีนี้น่าน่าจะไม่ได้เปิดรับออเดอร์เนาะสลุงเนาะ
จ้า
เพราะเราเราสองคนไม่พร้อมจริงๆไม่พร้อมที่จะเปิดรับออเดอร์จริงๆพี่น้อง ด้วยเหตุผลบางอย่างเนาะสลุงเนาะ
จ้า
ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ทักมา ขอซื้อเนาะ
จ้าไปขุดเลยป้าตั้ม เพราะว่าน้องสาวก็รับซื้ออยู่แล้วเนาะ
เหตุผล มีเหตุผลประการบางอย่างพี่น้อง เราทั้งสองคนบอกพร้อมจริงๆจ้ะ
ในความงามจ้ะพี่น้องจ้ะ
เราอยากขายอยู่พี่น้องแต่เรา ไม่พร้อมจริงๆพี่น้อง
หลายๆอย่างเนาะ
หลายๆอย่าง ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องจริงๆจากใจจริงของบ่อต้อมเลย ที่ทักมาก็ดีที่โทรมาถามก็ดีเนาะสลุง
จ้า
ปีนี้บ่อต้อมขอโทษครับ
พูดเลยครับ ไปเก็บเลย
บ่อต้อมรู้ ถึงพี่น้อง ที่เขาอยากเนาะสลุงเนาะ
จ้า
แต่เหตุผลบางอย่าง เราไม่พร้อมเราก็ไม่สามารถที่จะทำได้เนาะสลุง
จ้า
ปีนี้ขอ ขอเอา ส่งให้น้องก่อนเนาะ
จ้า
พอน้องน้องรับซื้ออยู่เนาะสลุงเนาะ
จ้า พ่อแม่ค้ามาจาก
เมืองการ
ยิงตรงมาจากเมืองกาญเลยได้อจ้าพี่น้อง
เราไม่พร้อมอะ เราอยากส่งแต่เราไม่พร้อมจริงๆก็ไม่สามารถที่จะส่งได้ ติดเรื่องงานเรื่องเวลาหลายอย่างเราสรุป
จ้า
เห็นไหมตะลง
เฮ้
มือบังไหมนี่
บ่บังจ้ะเพราะว่าเพิ่นดอกสวย
เราต้องกลัว กลัวจะมือมือจะบัง
ตามจริงบ่าวต้อมต้องมานั่งค่ะพี่ข้างพี่
เอาจุ่มใหม่ก่อนค่อยว่ากัน ดอกสวยมากเลย
งาม จ้ะสวย
มา ดอกสวยขายาว
สวยมากจ้ะ เปลี่ยนมุมเด้อจ้ะพี่น้องเนาะบ่าวต้อม
จ้า
พอแล้วครับพอแล้ว สวยมากเลยเห็ดมาเนี่ย ว่าแต่ของสปุยเมื่อวานงามไม่ให้งามกว่านะเธอเนาะ
จ้า ดอกสวยมากเลยจ้ะ
จ้ะสวยมากเลย
ยาวสวยมากเลยขาวันนี้ อือหือ
งาม
อือหือ อือหือ ไม่ขึ้น
ว่าแต่สิเฮ็ดว่าแต่เฮ็ดสิบ่ออกเนาะเท่าเนาะ
ก็ไม้เลยเขาก็ยังไว้อยู่เด้
สวยมากเนาะว่าต้อง
อืม
เปิดเบิ้งผู้เด้เอาก้านเอาหยังออกเบิดแล้วแหม่
บ่ยังใช่ไหม
เอาก้านเอาหยังออกแล้ว
รักของกันบ่
ละ
ของข่อยของข่อยว่าซั่นอุ้ยเห็นอยู่ดอกว่าซั่น
<laughs>
ลื้อก้านออกบ่แห้งออกเตรียมสิขุดเอาแล้วเขาก็เห็นก่อนเนาะ
เบิ่ง สวยจ้ะพี่น้องจ้ะ
เออ
สวยมากเลย
สวยงามมาก
จ้ะ
อยากงัดยากเลยสลง
เป็นยัง
คาลากปาง ลงก่อนเนาะ
จ้า เลย
อืมบ่ได้ จะได้จกเอาเนาะสลง โอ้อยากเงาสลงไอ้
อืม
อือหือ
โซนขนาดแล้วเท่าเนาะ
ออนซอน คือกันไหม
โซนก็คือกันหั่นล่ะ
เอาคือกันติเอาคือ
ไป
อือหือ งัดไม่ได้เลยสลงนะ
ก็ก็อยากถอนน้ำอดีฮักซ้ำเอาเถอะเอา
ไม่เป็นไร
จะงัดหมดแล้วบ่ หันหัวมันนี่ติ
อือหือลันตะควบเนาะ อือหือ
อ๋อ อือหือขายาวมากนะพ่อ
ขายาวสวยด้วย
เอาไปดองน้ำปลาไว้ก่อนหน้าตัวบานเนี่ยพ่อต้อมเลย ยังงัดคักแล้วครับ
หินก็พอหิน
อืมหลายอัน
ไป
ยังบ่หมดง่ายเด้อจ้าพี่น้องจ้าพุ่นนะ
เอาดอกสวยๆก่อน
เอ้า สวยมากนะเธอเนาะป๊าดบ่ขาพี่น้องจ้า เอาต่ำๆนะเท้า สวยมากเลย มือขามือขาจ้าพี่น้อง
โพนี้โอ้โหขุดแบบ ขุดง่ายอะ ถอด
บ่บ่อนั่นปานใดเนาะได้สุขาเลยแหละ
ถอดได้ขาหมดเลยอะ เนี่ย สวยเนาะ
สวยจ้ะ
ดูที่เนี่ย
พี่ลึกแล้วเห็ดเนี่ย
ขายาวล้นตะกร้า
เลือกดอกงามก่อนจ้ะพี่น้อง
เดี๋ยวขอ ขุดดอกสวยก่อน เราได้แยกไว้ต่างหากเนาะสนุก
ค่ะ
อือหือ
ขุดเห็ดตอนเช้านี่หินขนาดเนาะเท่าเนาะ
หินหลาย
พูดแล้ว
ดอกสวยมากเลย
จ้ะ
มา โอ้โห
อันนี้ยังงามอยู่ด้วยจ้ะพี่น้อง
มันติดอะไรอะสนุก
จักแล้ว
ขออนุญาตเด้อ
อ่านไหมยังงามอยู่ได้เท่า เอาเสียมนะแทงจุ๊บแทงจุ๊บนะ อืมจะง่ายกว่าไปนั้นนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ พอแล้วเท่าเอาใส่เอาใส่กระสอบเลยทีนี้ กระสอบตั้งอยู่ แทงนั่นน่ะแทงจุ๊บแทงจุ๊บเอาไปนั่นน่ะ ยังบ่เท่าเด้อจ้ะพี่น้องเนาะบ่ต้อมนะขาวจั๊วะอยู่
จ้า
มันถอนได้ก็ถอนเลย
สวยๆจ้ะ
จ้ะมายังบ่หมดเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ เอาเลยเถอะเก็บเลย ที่ว่าอันเพิ่นยังอยากอย่างก็สมรูปสำเร็จนึงหั่นน่ะขาเพิ่นอยากอันนั้นได้ อยากแน่นใจ บ่คือแบบ เพิ่นบานเพิ่นอ้านั่นนะบานแล้วเพิ่นงะออกนะน่ะเห็นไหมเสื้อคอยยัง
งามมากเลย
ตัวนี้มัน
หืม
เนี่ยเว้ย
ไม่ยัง
จักแล้ว
โอ้ยจะตื่น
ว่าเขียดบ่
ไม่รู้
จักคอยกับบ่เห็น หินกัด ดอกยังงามไม่ใช่เหรอตัวนี้
ดอกสวยอยู่ อืม อืม สวยๆจะไปสรุปผลงานจะไป
รูปผลงานเด้อจ้ะพี่น้องจ้าเนาะบ่ต้อมเนาะพุ่นนะ
จ้าจ้า
ถ้าเอาตะกร้ามาใส่กันอาจจะเป็นสองตะกร้าเนาะ
จ้า
โอ้ยงามบักคักจ้ะ ไปเท่าไป
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้บ่าวต้อมมันนิว Channel เลยนะครับผิดพลาดกันใดต้องขอโทษขออภัยพี่น้องวันนี้บ่าวต้อมสาวลุงต้องขอตัวลาไปก่อนครับรอชมคลิปหน้านี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศจ้า